คำถามที่2นะคะก็คือ คุณแม่บอกว่าลูกจะ2ขวบแล้ว ก็คือขวบประมาณขวบ11เดือนนะคะนับอายุแต่ยังพูดไม่เป็นคำที่ไม่มีความหมายก็คืออีอะจุจ้าอะไรอย่างเงี้ยไปนะคะแล้วก็ เวลาเรียกชื่อเนี่ยน้องก็จะไม่หันด้วย แล้วก็เหมือนจะไม่สนใจถ้าอยากได้อะไรเนี่ยเขาจะไม่ชี้บอกเขาใช้วิธีเดินมาหาแล้วก็จูงมือไปเอา ถามว่าคุณแม่ถามว่าเนี่ยน้องถ้าเป็นแบบนี้พัฒนาการน้องปกติหรือเปล่าเป็นอะไรได้บ้างแล้วต้องทำยังไง ก็สรุปว่ามีลูกวัยขวบ11เดือนนะคะแล้วก็ยังเป็นพูดเป็นคำไม่มีความหมายแล้วก็เหมือนจะไม่สนใจด้วยเรียกไม่หันด้วยนะคะ สำหรับลักษณะแบบนี้ก็คือถ้าจะพูดแล้วเท่าที่ฟังก็คือคุณแม่พูดให้ข้อมูลมาเรื่องของพัฒนาการทางด้านภาษาใช่ไหมคะก็คือภาษาเนี่ยยังได้ไม่สมวัยนะคะเพราะว่าถ้าเกิด วัยจะ2ขวบเนี่ยปกติแล้วถ้าจะ2ขวบต้องพูดคำที่มีความหมายติดกัน2คำได้นะคะ คำที่มีความหมายติดกันก็คือสมมติกินข้าว ก็คือ2คำนี้มันเป็นคำที่มีความหมายทั้ง2คำเวลาที่แม้ว่าเราจะแยกกันใช้คำว่ากินอย่างเดียวใช้คำว่าข้าวอย่างเดียวก็ยังมีความหมายในตัวของมันเองอย่างเงี้ยนะคะคือต้องพูด2คำอย่างเงี้ยติดกันได้หรือว่า ไปตลาดก็คือไปคำนึงแล้วก็ตลาดคำนึงอันนี้ก็เป็น2คำแต่ว่า3พยางค์นะคะแต่ว่า2คำติดกันคำที่มีความหมายติดกันเพราะนี้ถ้าเป็นปกติแล้วมีพัฒนาการทางภาษาประมาณไหนก็คือ1ขวบเนี่ยจะเริ่มพูดคำที่มีความหมายได้1คำนะคะคำที่มีความหมายคือบางทีอย่างเช่นคำว่าหม่ำอย่างเงี้ยนะคะหม่ำที่มันหมายความว่ากินแล้วเขาพูดตอนที่เขาอยากกินหรือเขาขอกินเนี่ยเราก็ให้คะแนนนะคะเราก็เรียกว่า พูดคำที่มีความหมายได้แล้วส่วนใหญ่ก็จะพูดเนี่ยค่ะแม่หม่ำตา ยายอย่างเงี้ยนะคะก็จะพูดประมาณนี้ได้เนาะแล้วก็สักขวบครึ่งเนี่ยอย่างน้อยก็ได้ต้องได้คำที่มีความหมายสัก4คำนะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็รู้กันอยู่เด็กสมัยเนี้ยพูดเร็วนะคะ ขวบครึ่งอ่ะบางทีโอ้โหได้หลายสิบคำเลยเนาะแล้วก็พอ2ขวบเนี่ยก็คืออย่างน้อยต้องได้ คำที่มีความหมาย2คำติดกันแต่เราก็เห็นนะคะบางทีลูกดาราเราดูในคลิปวิดีโอเนี่ยโอ้โหเป็นประโยคเลยเรียกว่าเด็กน้องๆใน TikTok ที่คุณพ่อคุณแม่เอาอัพให้ดูเนี่ยนะคะโหบางคนแบบพูดได้ยาวเลยนะคะอันนี้ก็จะแล้วแต่บ้านว่า แล้วแต่คนด้วยว่าเราได้กระตุ้นเราฝึกกันแค่ไหนอะไรเงี้ยนะคะก็ สรุปว่าของคุณแม่ท่านนี้นะคะปรึกษามาน้องพัฒนาการทางภาษาไม่สมวัยนะคะซึ่งก็แนะนำว่าคุณแม่ควรจะพาไปให้คุณหมอเด็กใกล้บ้านเนี่ยประเมินดูเพราะว่าจริงๆแล้วพัฒนาการมันมีหลายด้านนะคะคุณหมอเคยพูดไปหลายคลิปแล้วว่าพัฒนาการเนี่ยอย่างน้อยก็จะมี ภาษาสังคมกล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็กถ้าละเอียดกว่านั้นก็จะเป็นเรื่องของสติปัญญาการแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะได้ประเมินกันเพราะว่าเท่าที่ดูคุณแม่ดูอย่างเงี้ยคุณแม่เห็นว่าภาษาเนี่ยช้าแน่ๆแต่บางทีอาจจะมีเรื่องของสังคมช้าด้วยแล้วประเมินอีกทีจริงๆอาจจะมีเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่ด้วยก็ได้นะคะ คราวนี้เอาเรื่องแค่พัฒนาการทางภาษาช้าเนี่ยเป็นอะไรได้บ้างเพราะคุณแม่ถามว่าน้องจะเป็นอะไรได้บ้างผิดปกติไหมใช่ไหมคะคำถามแรกก็คือผิดปกตินะคะคือไม่สมวัยคำถามที่2ก็คือเป็นอะไรได้บ้างสำหรับเด็กถ้าพูดช้านะคะภาวะอย่างนี้เขาเรียกว่าภาวะพูดช้าพูดช้า จะมีโอกาสเป็นโรคอะไรได้บ้างหรือว่าเป็นมีโรคอะไรภาวะอะไรที่เราต้องคิดถึง อย่างแรกเลยนะคะถ้าเกิดว่าเด็กไม่พูดเด็กพูดช้าเนี่ยเราต้องเช็คหูนะคะว่าเขาได้ยินหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเขาไม่ได้ยินเขาก็ไม่พูดนะคะหรือถ้าเขาได้ยินไม่ดีเขาได้ยินไม่ดีเขาได้ยิน คือเหมือนกับ หลายๆท่านนะคะเวลาที่คุณหมอบอกว่า เนี่ยน้องไม่ค่อยพูดน้องยังพูดไม่สมวัยจะเช็คเรื่องการได้ยินจะตรวจการได้ยินนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็จะเถียงกันเลยนะคะว่าได้ยินแน่นอนคุณหมอได้ยินแน่นอนเพราะว่าเวลาเขานั่งอยู่ในบ้านเนี่ยรถขยายเสียงหรือว่ารถขายของผ่านมาเขายังหันเลยหรือว่าเสียงเปิดทีวีเขายังหันเลยแก้วแตกเขายังหันเลยอย่างเงี้ยนะคะก็จะอธิบายอย่างนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วเวลาที่เด็กไม่พูดเพราะว่าการได้ยินบกพร่องเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องหูดับไปเลยนะคะคือแบบไม่ได้ยินอะไรเลยอย่างนั้นเนาะถึงจะไม่พูดแต่ถ้าการได้ยินบกพร่องมันก็จะมีหลายระดับถ้า ประมาณว่าพูดภาษาบ้านๆเราก็คือหูตึงนะคะหูตึงมันมีหลายระดับด้วยตึงน้อยตึงปานกลางตึงมากแล้วก็หูหนวกเป็นระดับอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเนาะเด็กอาจจะไม่ได้หูตึงแบบ ไม่ได้หูตึงมากหรือว่าหูดับไปเลยถึงจะไม่พูดนะคะบางทีหูตึงปานกลางเนี่ยเขาก็จะทำให้เขาได้ยินเสียงเราพูดเนี่ยไม่เป็นประโยคหรือว่าจับใจความจับคำไม่ได้พอเขาจับคำไม่ได้นะคะมันจะอาการคล้ายๆกับเวลาที่เราฟังวิทยุแล้วก็จูนคลื่นไม่ตรงนะคะก็อาจจะได้ยินดีเจพูดเสียงขาดๆให้หายอย่างเงี้ยเนาะพอเสร็จแล้วเนี่ยมันได้ยินไม่เป็นคำที่มีความหมายก็อาจจะทำให้เขาไม่รู้ว่าที่คนที่พูดกับเขาอะสื่อความหมายว่ายังไงพอเขาจับคำไม่ได้เขาก็ไม่รู้ว่าต้องแปลความหมายว่ายังไงสมองก็ไม่ได้รับข้อมูลเข้ามาแบบติดๆขัดๆนะคะก็ไม่รู้จะเอาไปประมวลผลยังไงสรุปว่าประมวลผลไม่ได้ก็ ทิ้งข้อมูลนั้นไปก็คือไม่ได้รับข้อมูลใส่ในสมองก็ เวลาที่จะพูดอะไรออกมาก็ไม่มีคลังคำศัพท์ในสมองแบบนี้นะคะก็เลยอย่างแรกเนี่ยเราต้องเช็คนะคะเมื่อเด็กพูดช้า แล้วว่าพัฒนาการทางภาษาช้าก็จะต้องเช็คการได้ยินก่อนเป็นอย่างแรกนะคะอย่างที่สองที่เป็นไปได้นะคะก็คือเป็นพวกภาวะออทิสติกเนาะเพราะว่า อย่าง ที่คุณแม่บอกเนี่ยว่าเรียกก็ไม่หัน แล้วก็เวลาอยากได้อะไรก็ ชี้ชวนไม่เป็นชี้บอกความต้องการไม่เป็นนะคะเพราะว่าออทิสติกก็ต้องไปประเมินอีกหลายด้านนะคะก็จะมีเกณฑ์การประเมินอยู่ เลยต้องบอกว่าต้องไปพบคุณหมอเพื่อทำการประเมินนั้นๆนะคะอันที่3ก็คือพวกพัฒนาการล่าช้ารอบด้านนะคะอย่างที่บอกว่าบางครั้งเนี่ยเราที่เราเห็นก็ ช้าด้านนี้จริงๆภาษาคือไม่ได้จริงๆเนาะแต่ว่าพอไปประเมินโอ้โหไม่ได้ทุกด้านอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเรื่องของพัฒนาการล่าช้านะคะก็ต้องไปดูทีว่าเป็นเรื่องของโรคอะไรทางสมองหรือเปล่าหรือว่าเป็นโรคทางพันธุกรรมหรือเปล่านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เจอกัน จะว่าเยอะก็เยอะนะคะ ในสมัยนี้ก็คือ การที่เด็กอะค่ะ ได้รับการกระตุ้นสมองไม่เหมาะสม ก็คือเด็กใช้จอมากเกินไปนะคะ เพราะว่าสมัยนี้บางทีเราใช้จอเป็นพี่เลี้ยงแทนเราแทนคนอื่นนะคะ คือบางทีจะทำอะไรเนี่ยก็เปิดจอให้ลูกดูลูกก็นิ่งดีนะคะ แล้วคนนี้พอนิ่งดีก็เลยให้ดูบ่อยขึ้น หรือบางบ้านเนี่ยเปิดจอเลี้ยงลูกเลยนะคะ คราวนี้ต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าการที่ลูกดูจอเนี่ยโดยเฉพาะเด็กน้อยกว่า2ขวบนะคะ การเรียนรู้เขา ของสมองเนี่ยจะต้องเป็นการเรียนรู้ลักษณะมีปฏิสัมพันธ์เนาะก็คือ มีปฏิสัมพันธ์กับคน หรือว่ามีการตอบสนองตอบโต้อย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเปิดจอให้ลูกดูเขาเรียกว่าเป็นการสื่อสารทางเดียว เพราะว่าจอมก็จะพูดอย่างเดียวลูกก็โต้ตอบไม่ได้ แล้วก็ ขึ้นเขาเรียกว่า คลื่นเสียงหรือว่าคำเสียงที่ออกมาจากจอมันก็ไม่ใช่คลื่นเสียงที่เด็กเขาจะเรียนรู้รับรู้ได้ดีนะคะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเด็กไม่ได้เรียนรู้การสื่อสารไม่ได้เรียนรู้การมีปฏิสัมพันธ์ แล้วก็สุดท้ายก็คือไม่ได้เรียนรู้ภาษานะคะ ก็เลยเกิดภาวะพูดช้าจากการดูจอ หรือว่าการเลี้ยงดูไม่เหมาะสมนะคะ บางครั้งถ้าเป็นเกิดจากสาเหตุนี้นะคะ เราแค่หยุดจอแล้วก็กลับมาเล่นกับลูก กลับมาพูดคุย กลับมาฝึกสมองลูกใหม่นะคะ ด้วยการมีปฏิสัมพันธ์กัน ก็สัก6เดือนปีหนึ่งก็เด็กก็กลับมาพัฒนาการ ปกติตามวัยเลยนะคะ ดังนั้นก็เป็นได้หลายอย่าง ก็ให้คุณแม่ที่มีลูกหรือว่าใครที่มีคนรู้จักมีเด็กอาการอย่างนี้นะคะ ก็แนะนำไปว่าน่าจะให้คุณหมอประเมินนะคะ ถ้าไม่ได้เป็นอะไรก็ดีไปค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเนี่ยมันดีในแง่ที่ว่าเรารีบให้การดูแลรักษาเรารีบกระตุ้นนะคะ เพราะว่าสมองเด็กๆเนี่ยยิ่งกระตุ้นตั้งแต่เล็กๆ การตอบสนองของเซลล์สมองการตอบสนองของพัฒนาการเนี่ยยิ่งดีนะคะ